ห้า ประโยชน์ของไฟเบอร์ที่ช่วยมากกว่าในเรื่องของการขับถ่าย เมื่อพูดถึงประโยชน์ของไฟเบอร์หรือใยอาหาร สิ่งแรกที่หลายคนนึกถึงเป็นอันดับแรก มักหนีไม่พ้นเรื่องของการขับถ่าย ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่โดดเด่นที่สุดเนื่องจากไฟเบอร์ มีคุณสมบัติช่วยกระตุ้นการทำงานของลำไส้ ทำให้ลำไส้เคลื่อนไหวได้เป็นปกติ และสามารถขับของเสียออกมาได้ ด้วยเหตุนี้ คนที่เป็นท้องผูกเรื้อรัง จึงมักจะหาไฟเบอร์มารับประทาน เพื่อช่วยในการขับถ่ายอยู่เสมอ อย่างไรก็ตาม สำหรับคนที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการขับถ่าย อาจมองว่าการรับประทานไฟเบอร์นั้นไม่ได้ให้ประโยชน์อะไรมากมายนัก แต่แท้จริงแล้วนอกจากประโยชน์ในเรื่องของการขับถ่าย ไฟเบอร์ยังมีคุณประโยชน์ในด้านอื่นอีกมากมายที่โดดเด่นไม่แพ้กัน โดยเฉพาะใน ห้า เรื่องนี้ หนึ่ง ทำให้อิ่มนานมากขึ้น สำหรับคนที่อยู่ในระหว่างการลดน้ำหนัก การรับประทานไฟเบอร์จะช่วยให้รู้สึกอิ่มท้อง แต่เนื่องจากเมื่อเรารับประทานไฟเบอร์เข้าไป ส่วนที่เป็นเมือกจะละลายน้ำกลายเป็นเจลเหนียว และอยู่ในกระเพาะอาหารได้นานขึ้น ทำให้กระเพาะอาหารเต็ม และส่งสัญญาณไปยังสมองว่าร่างกายอิ่มแล้ว จึงช่วยลดความอยากอาหาร ส่งผลให้ไม่กินจุกจิกระหว่างมื้อ และลดน้ำหนักได้ง่ายขึ้น สอง ช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือด โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่เป็นโรคไขมันในเลือดสูง หากรับประทานอาหารที่มีไฟเบอร์ร่วมกับยารักษา จะทำให้รักษาระดับคอเลสเตอรอลให้อยู่ในระดับที่ปกติได้ จึงมีส่วนช่วยลดความเสี่ยงต่อการเกิดโรคหัวใจ และหลอดเลือดได้อีกทางหนึ่ง สาม ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด โดยเฉพาะไฟเบอร์ชนิดละลายน้ำ จะช่วยลดการดูดซึมน้ำตาล รวมถึงไขมัน ไม่ให้ร่างกายดูดซึมไปใช้เร็วจนเกินไป จึงเป็นประโยชน์สำหรับผู้ป่วยเบาหวาน ช่วยลดการใช้อินซูลิน และลดความเสี่ยงการเกิดโรคเบาหวานในคนปกติได้อีกด้วย สี่ เสริมระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง อย่างที่รู้กันดีว่าภายในลำไส้ของคนเรานั้น มีจุลินทรีย์อาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก และกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของระบบภูมิคุ้มกันนั้น อยู่ที่ลำไส้เป็นส่วนใหญ่ ซึ่งไฟเบอร์คือแหล่งอาหารชั้นดีของโปรไบโอติก ด้วยเหตุนี้โปรไบโอติกจึงสามารถเจริญเติบโตในลำไส้ได้ดี สามารถผลิตสารอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และส่งผลให้ระบบภูมิคุ้มกันแข็งแรง ห้า ช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ เป็นผลพวงจากการมีระบบขับถ่ายที่ดีขึ้น ทำให้เกิดการขับถ่ายทุกวัน ถ่ายอุจจาระได้ง่าย ลดการกักเก็บของเสียไว้ในร่างกาย ลดการหมักหมมของเสียในลำไส้ ทำให้ลดโอกาสดูดซับสารพิษจากของเสียกลับสู่ร่างกายอีกครั้ง ความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่จึงลดลงตามไปด้วย สำหรับใครที่ยังคิดว่าการรับประทานไฟเบอร์ช่วยแค่ทำให้ขับถ่ายง่าย คงต้องคิดใหม่แล้วล่ะครับ เพราะด้วยประโยชน์ที่มากมายขนาดนี้ แม้จะเป็นคนที่มีสุขภาพดีอยู่แล้ว ก็ควรรับประทาน โดยอาจจะหาได้จากผัก ผลไม้ ธัญพืชต่างๆ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่มีคุณภาพ เป็นทั้งใยอาหารและพรีไบโอติก ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่น่าสนใจ และช่วยเสริมสร้างสุขภาพได้เช่นกันครับ หรือหากใครชอบคลิปนี้ที่มีสาระดีๆมานำเสนอในทุกๆวัน ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ